ทันทีที่หมายเลขถูกเรียก นักโทษจะถูกนำตัวออกไปจากสายตาของเพื่อนๆ และหายลับไปตามทางเดินยาวที่ทอดสู่ส่วนลึกของค่าย ไม่ใช่ทุกคนในเรือนขังที่จะได้เห็นสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า เพราะเบื้องหลังประตูหนานั้น คือพื้นที่ที่ถูกเก็บเป็นความลับที่สุด ตึกอิฐเรียงรายที่ดูเหมือนโรงงานธรรมดา แต่จริงๆ แล้วข้างในกลับซ่อนห้องหลายประเภท ทั้งห้องเก็บเชื้อ ห้องบันทึกผลการทดลอง และห้องโลหะกว้างที่มีโต๊ะเรียงเป็นแถว เหมือนห้องวิจัยของมหาวิทยาลัยชั้นนำ นี่คือการสร้างภาพลวงตา ภายนอกเหมือนแผนกป้องกันโรค แต่ภายในถูกออกแบบมาเพื่อการทดลองที่ไม่อาจเปิดเผย และทุกครั้งที่ประตูเหล็กปิดลง เสียงก้องสะท้อนภายในอาคาร ราวกับตอกย้ำว่า นี่คือการเดินทางข้างเดียว ไม่มีทางกลับสู่เรือนขังอีก ผู้ที่ถูกพาเข้าไป บางคนอาจยังไม่เข้าใจชะตากรรมที่รออยู่ แต่แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่น เพราะทุกคนรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่สถานพยาบาล แต่มันคือห้องทดลองลับของกองทัพญี่ปุ่น และสำหรับคนที่ก้าวผ่านประตูนั้น ความเงียบคือคำตอบสุดท้าย เพราะไม่มีใครเคยได้กลับมาเล่าเรื่องอีกเลย